สวัสดีท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ เรื่องราวนี้ผมได้ไปค้นหาในเว็บไซต์เว็บหนึ่ง ผมก็เลยจะมาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนได้รับฟังกันในคลิปนี้ครับ ในเว็บไซต์นั้นโดยตั้งชื่อว่านักศึกษาพาเสียว ซึ่งเรื่องราวของเขานั้น ผมจะเล่าแบบ เท่าที่ผมจะ อ่านให้ฟังได้นะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2559 ตอนนั้น ผม เริ่มที่จะทำธุรกิจของตัวเองได้แล้ว และผมก็มีธุรกิจของตัวเองเริ่มที่จะไปได้ดี ผมอายุ ราวๆ52 ปี ซึ่งอายุค่อนข้างที่จะมากแล้ว และผมก็เป็นแม่ม่ายเป็นพ่อม่ายด้วย ซึ่งผมก็เพิ่งเลิกกับเมียไม่นานนะ ผมก็เริ่มที่จะทำงานของตัวเองได้ดี ผมจึงคิดว่าผมนั้นโสดมานานแล้ว อยากจะหาใครสักคนที่มาเป็นกำลังใจให้ในวันที่ผมนั้นทำงานเหนื่อยและ ให้กำลังใจผมและเป็นคนทำกับข้าวให้ผมกินสักคน แต่ผมหาไม่ได้สักที ตอนนั้นผมขายของอยู่ที่หน้ามอแห่งหนึ่ง ซึ่ง มันพูดได้เลยว่านักศึกษาเต็มไปหมด และผมก็อาจจะแก่ก็เขาผู้คนไม่มองหรอก ผมก็ไม่เคยคิดหรอกว่าผมจะจีบนักศึกษามันเป็นแฟนหรือว่า ผมจะไปเปย์ เป็นสายเปย์นักศึกษาเป็นไปไม่ได้เพราะว่า นักศึกษาส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบคนอายุมากอย่างผม เพราะผมอายุตั้ง52แล้วแถมเป็นคนขี้เหร่อีก ผมจึงไม่เคยที่จะ เหลียวมองเขาและเขาก็ไม่เคยที่จะเหลียวมองผมด้วย ครับมันก็แฟร์ๆกัน และเรื่องเรามันก็เริ่มที่จะ เข้าทางผม และมันอาจจะผิดกับที่ผมคิดเอาไว้เลย มีนักศึกษาปี2คนหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้เขา เรียนปีหนึ่งที่อื่นแล้วมาเรียนต่อที่นี่ ซึ่งเขาก็มาซื้อของกับผมทุกวัน ผมขายหมูปิ้งช่วงเย็นและช่วงเช้า ผมก็เลย ได้มารู้จักกับเธอ เธอมาซื้อกับของกับผมทุกวัน ผมไม่ได้คิดอะไรหรอก และ มัน ถามว่าน่ารักไหมค่อนข้างที่จะน่ารักมาก และเป็นคนผิวขาว แต่ผมก็ได้แต่มองนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปผมไม่มีวาสนาและไม่มีบุญพอที่จะ ได้เขามาเป็นแฟนหรอก และเขา ก็มาซื้อกับข้าวจน เป็นเวลาช่วงปีใหม่ ผมก็ยังไม่เคยได้คุยกับเขาสักคำเลย และมีอยู่วันหนึ่งผมก็เลยคิดว่าคนนี้น่ารักว่ะ แต่ก็ไม่กล้าจีบหรอกและไม่กล้าขอเฟซขอไลน์ด้วยซ้ำแต่ผมใช้วิธีของผม โดยที่ผมนั้น เขียนข้อความบางอย่างไว้ ในกระดาษแล้วก็ห่อ ข้าวอุ่นๆใส่กระติกไว้เพื่อเป็นอะไร เพื่อเป็นแบบพิเศษให้กับเขา แต่ผมก็จะใช้วิธีของผมด้วยการ บอกว่าวันนี้ทางร้านเรามีโปรโมชั่น ให้กับลูกค้าประจำซึ่ง เราจะให้ ลูกค้าประจำเรานั้นกินฟรีหนึ่งมื้อ โดยมื้อนี้นะเราจะใส่กะติไว้เป็นพิเศษ เพราะ จะได้อุ่นจะได้อร่อย ผมก็เลยพูดต่อหน้าเขา ผมก็เลยมอบให้เขา เขาก็เลยถามว่าหนูเป็น ลูกค้าประจำของลุงหรอ โดยที่ใช้คำว่าลุงนี่มันทำให้ผมแบบ พูดได้เลยว่าแก่ขึ้น ผมก็เลยบอกไปว่าใช่ หนูเป็นลูกค้าประจำ และผมก็จะมีลูกค้าประจำอีก และลูกค้าคนอื่นที่เป็นลูกค้าประจำผมจริงๆก็มาด้วย ผมก็เลยมอบให้เขาโดยที่ผมทำกติแบบน้ำไว้เพียงแค่5ตัวเท่านั้น และพิเศษกว่านั้นก็คือ ของผู้หญิงนักศึกษาคนนี้นั้นผมได้เขียนจดหมายเอาไว้ โดยเขียนข้อความเอาไว้ว่า ขอเฟซขอไลน์บ้านได้ไหม รู้สึกอยากคุยด้วยเฉยๆครับ ผมมอบให้เขาไป แต่ตอนนั้นผมก็รู้สึกอายๆนะ และลูกค้าประจำอีก5คนที่ผมตั้งใจเลือกไว้ก็ผมก็มอบให้ตามที่ผม ได้วางเอาไว้ จากนั้น ไม่นานนะ3วันผ่านไปผู้หญิงคนนี้ไม่เคยมาซื้อของร้านผมเลย ผมก็เลยคิดว่าแผนนี้คนเสียแน่เลย เขาไม่กล้ามาดูสิ เราทำให้เขากลัวเราเลย ผมคิดแบบนี้อยู่ประมาณ3วันหลังจากที่ผมมอบกติให้เขา และวันที่5ผมก็ไม่นึกหรอกว่า เขาจะเดินมาซื้อของโดยตอนนั้นผมไม่ได้หันมองไป เพราะว่าลูกค้าค่อนข้างจะเยอะผมก็เลย หันหน้าไปอีกฝั่งหนึ่งส่วนเขาอยู่ข้างหลังผมก็เลยบอกว่ารอสักครู่ คือหนูจะเอา ปีกไก่3ไม้และเอา ข้าวเหนียว20 บาทค่ะตอนนั้น รู้สึกเสียงคุ้นๆมากแต่ก็ยังไม่ได้แอบไปมอง ผมก็เลยบอกว่าได้ค่ะรอสักครู่นะ เขาก็เลยรออยู่ จากนั้นผมก็หันไปมองโดยที่ผมนั้นไม่ได้ตั้งใจว่า และไม่คาดคิดว่าเขาจะมายืนอยู่ต่อหน้าผมตอนนี้ ผมก็เลยบอกว่าอ๋อ ได้ค่ะตอนนั้นรู้สึกตกใจแต่ก็ เราก็พูดเหมือนแบบเป็นลูกค้าทั่วไป แต่ผมก็ไม่ได้ถามอะไรนะผมก็เลย เอาไก่แล้วก็เอาข้าวเหนียว20 บาทไปให้เขา แล้วเขาก็เหมือนกับว่า เขาก็อายๆเหมือนกัน และอีกวันหนึ่งซึ่งมันเป็นวันอาทิตย์ของวันนั้น เขามาซื้อแต่เขามาคนเดียวเขามาช่วงเช้าตอนนั้นผมเพิ่ง ก่อทำอะไรเสร็จหมูปิ้งยังไม่ได้สุกผมก็เลยบอกว่ายังไม่สุกค่ะ ตอนนั้นเขาก็บอกว่าคือหนูไม่ได้มาซื้อหมูปิ้งหรอก หนูแค่อยากจะมาคุยกับลุงเฉยๆตอนนั้นรู้สึกในใจก็กลัวนะว่าเขาผู้คนจะ มาพูดตามที่เราคิดไว้แน่ๆเลย สิ่งที่ผมคิดไว้ก็คือ เขาควรจะมาว่าเขาควรมีแฟนแล้วและไม่สามารถที่จะให้เบอร์ให้ไลน์ให้เฟซได้ ผมก็เลยบอกว่าโอเคจ้ะ หนูมีอะไรเหรอ อ๋อคือ หนูอ่ะก็มีของมาให้ลุงจ้ะ แล้วเขาก็หยิบ เขาก็เอาของบางอย่างมาให้ผม โดยมันคล้ายๆเหมือน ของขวัญแล้วก็ ของขวัญเล็กๆผมก็เลย รู้สึกว่าเขาไม่ได้มาว่าอย่างที่เราคิดไว้นี่ ครับ ผมก็กลัวๆอยู่แต่ก็ ทำใจเพราะว่าเราก็คิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า จะเกิดอะไรขึ้นก็ให้มันเกิดขอให้เพียง เราได้ทำ